กลับมาแล้ว EP 2 กับ 2 วันสุดท้ายที่เกาหลี คลิปนี้จะพาไปเมืองใกล้ๆโซลอย่างซูวอน แล้วก็กลับมาเก็บตกช้อปปิ้งในโซลกันนิดๆหน่อยๆ ปล่อยตัวปล่อยใจแล้วไปดูกันเลยจ้า เริ่มต้นวันด้วยกาแฟตู้บนชานชาลาเพิ่มความสดชื่นกันซะหน่อย เช้านี้เราไปซูวอนโดยขึ้นรถไฟสายสีน้ำเงินหรือ Line 1 เปิด map จากที่พักมาเลยดูใน Naver Map ก็ไม่ยากนะ ปักหมุดไปซูวอน station ได้เลย แล้วก็เมื่อตะกี้เรานั่งมาไม่ถึงชั่วโมงนะ คือนั่งเป็นแบบ local มาไม่ได้นั่ง KTX ก็เวลาโอเคเลย เพราะว่ารถไฟมันก็คือจะออกประมาณทุกแบบ 5 นาที 8 นาทีอะไรเงี้ยไม่นาน ที่ดูรีวิวมาคือเขาจะเป็นสถานที่ที่ถ่ายซีรีส์เนาะ ดังๆเลยก็แบบอะไรอะ Golden Spoon 25 21 แล้วก็เก่าๆเลยก็คือแดนจังกึม มาถึงซูวอนก็ประมาณ 11 โมง เราก็สุ่ม search ร้านอาหารใน Naver Map ก็เจอร้านจาจังร้านนี้ขึ้นเป็นภาษาเกาหลีเลย เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะ ตัวร้านก็เป็น local ไม่มีเมนูภาษาอังกฤษ เราก็จิ้มรูปสั่ง Jajangmyeon กับทังซูยุก อันนี้มาเป็นหมูทอดซอสเปรี้ยวหวาน
มันเหมือนรสชาติผลไม้ผลไม้
มีสับปะรดอะ
อืมอืมสับปะรดอืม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 
ทังซูยุกที่เคยกินที่ไทยใช่ปะคือรสชาติมันก็จะเป็นเปรี้ยวหวานกลมกล่อมนั่นแหละ แต่เหมือนตัวร้านอ่ะเขาที่เนี่ยเขาใส่สับปะรดเยอะไป เราก็เลยรู้สึกไม่ค่อยคุ้นรสชาติ แต่ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อย แต่มันก็แปลกๆกว่าที่เคยกินที่ไทย นี่คือตอนแรกใช่ปะพอมาถึง Starfield แล้วคิดว่าจะพุ่งตัวไปที่ห้องสมุดเลย แต่ปรากฏว่าที่นี่มีแบรนด์แบบที่กำลังตามหารวมอยู่เยอะมาก ก็คือภูอะอยากได้หมวกร้าน This is Never That ก็มี นี่คือกำลังซื้ออยู่ แล้วก็มาริเทก็มี แล้วข้างหลังร้านที่เป็นแบรนด์เชอรี่ที่เจนนี่ใส่อะที่เป็นเสื้อเชอรี่เชอรี่อะอ่านว่าเคิร์สปะเออ ก็มี ก็คือดีมาก เป็นห้างที่รวมทุกอย่าง ถ้าใครมาซูวอน ก็อย่าลืมมาเดินนะคะ
Okay.
ตอนนี้เราก็มาถึงตรงป้อมฮวาซ็องแล้ว ก็นี่นะคะ ก็วันนี้เขาพยากรณ์อากาศว่าเดี๋ยวฝนจะตก ก็ไม่รู้ว่าจะตกกี่โมง แต่ขอภาวนาให้อย่าตกตอนที่เราเที่ยวอยู่ เฮ้ยหนาว และนี่คือ ป้อมฮวาซ็องซูวอน เดินถัดมาจากป้อมฮวาซ็องนิดนึงก็จะเจอคาเฟ่ที่ชื่อว่า Jung Jiyoung Coffee Roasters บรรยากาศดีมาก แนะนำให้มานั่งชั้น rooftop นะ เห็นวิวป้อมฮวาซ็องแบบชัดๆเลย แล้วก็บราวนี่แท่งอันนี้อร่อยมาก เป็นเมืองที่มีแต่คำว่าน่ารัก คาเฟ่น่ารักเนอะ อยากไม่มาเก็บ
เออ รถขยะเขานั่ง เขาคงไม่กล้าเลยแหละ
เฮ้ยน่ารักอะ Wine and Coffee มีแต่คำว่าน่ารักมุ้งมิ้งเต็มไปหมด
Cause
เขาจะ lip sync
you are my girl. You are the one that I envision in my dreams. And when you're
ตอนนี้กำลังพามาเดิน ตรอกอะไรไม่รู้ที่มันมี เพ้นท์ฝาผนังคิ้วๆ นี่ซ้ายมือ
เฮ้ยอันเนี้ย
นี่นะมันคือ ย่านเนี้ย แล้วก็นี่คือแผนที่ ก็มาเดินได้ ตรงนี้ ไม่มีคนเลยจ้า มาแล้ว ได้เห็นแล้วนิดนึง <sighs> ขอบคุณบ้านนี้ที่ทำให้เราได้เห็น ไม่มีกลิ่นมีไม่น่ามีนะ
มันมีกลิ่นปะ ไม่รู้ จ้า
อันนี้นะคะก็เป็นเด็กนั่งเล่น แล้วก็มีบ่าวสาว
อ่า
แล้วก็มีป่า แล้วก็มีปลาหมึก
นี่เราผ่านอันนี้มาแล้ว
แล้วก็ผ่านอันนี้มา แล้วก็มีนั่ง
หมู่บ้านจิกกะปิ้ว
เม มี ขากลับถ้าใครสะดวกกลับเป็นแบบรถไฟที่ซูวอน station เหมือนเดิมก็ได้ แต่เราเลือกกลับแบบรถบัสนะ ก็กดดูใน Naver Map เหมือนเดิมเลย ใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงเหมือนกัน นี้ จะไปกินอะไร
จะไปกินหมูย่างเตาถ่านเอ้ยหมูย่างหินหมูย่างหินดำ
หมูย่างหินที่ฮงแด
แนะนำโดยจ่าฮะ
เนี่ย แนะนำเลย
จ่ามันมีความคิดเห็นไง
อร่อย
ไหนไหนมึง
มันใช้เป็นหินน่ะแทนถ่าน แล้วก็ให้เราเอา
เฮ้ย
อันนี้เคยกินแล้วใช่ไหม
หมูอะ ย่างบนหิน
อย่างหินภาษาเกาหลีนี่มึงเป็นปะ
พอได้นิดนึง
หินว่าไง
เพิ่น
เฮินถูกปะ
เพิ่น
เฮิน
นี่ ไปหมดแล้ว
เอ้า
ฟ้าฝนทำคนเป็นบ้า
ถูกเฉย อ๋อไอ้เหี้ย
เดินตากฝนมาจนเป็นบ้า
แสดงว่าเฮินกับหินนี่ใกล้กัน
ไม่ใช่
เฮินกับหินไงหอหีบฝา หอหีบเหรอฮอนกฮูก
งองู อ่าประมาณนั้น
งองูเหี้ยอะไรจ่า
เอาไงก็เอา
มื้อเย็นวันนี้เรากลับมากินกันที่ฮงแดกัน เป็นร้านปิ้งย่างร้านดังที่ใช้หินย่างแทนถ่าน เรามาถึงตอนประมาณ6โมงทุ่มหนึ่งเป็นช่วง peak time ก็เลยมีคิวประมาณ 2-3 คิว ถ้าใครหิวแล้วอยากมากินร้านนี้ แนะนำให้มาช่วงเวลาที่ไม่ peak หรือหาอะไรรองท้องมาก่อน พอได้โต๊ะแล้วเขาก็จะให้เราสั่งเซตหมูตามจำนวนคน แล้วก็จะมาปิ้งให้ก่อนช่วงแรก หลังจากนั้นก็ดูแลตัวเองโลดจ้า
ไม่รู้เป็นไงหอมหินหอมอะไรไหม
หมูหมักอร่อย
มันหมักมา แบบนี้
ค่ำคืนนี้ยังไม่จบมาต่อร้านที่ 2 ที่ BBQ Chicken อีกร้านฮอตฮิตสำหรับคนรักไก่ทอดของทอดต้องมาร้านนี้เลย นี่คือ สั่งด้วยความวู่วาม เซตนี้เท่าไหร่ครับ
46,000 วอน ประมาณ1,000 1,000 ต้นๆ1,000 นิดหน่อย
Okay.
อันนี้ร้าน BBQ Chicken นะ อยู่ที่ฮงแด เออ เดินเดินมา เปิดแมปเดี๋ยวก็เจอ
เต็มกล่อง
อันนี้คือมือเหรอ
จริงๆมันมีซ่อมแต่จ่าไม่ได้หยิบเอาอยู่ไหนอะ
ใจเบื่อให้พี่หยิบ วันนี้คือวันสุดท้าย กำลังจะออกไป DDP กัน
Okay.
หายเหรอ บัตรรถไฟฟ้า อ้าว หาดีๆ บอกแล้วว่าให้เก็บ ดีดี เจอเปล่า ถ้าเขาเจอจะให้อะไรเขา
อยู่แถวนั้นแหละ เอามา
<laughs> ขอ50,000 วอนในการแลก
เอาให้ไป โห1,300
<laughs>
เร็วได้แล้วคืน1,300
ทำหายเองอ่ะ <laughs> โถเอ้ย เก็บให้ก็ไม่ได้อะไร นี้วันสุดท้าย วันช้อปปิ้ง กำลังจะไปห้างดูต้า
ซื้ออะไรอ่ะ
อยู่ตรงแถวแถว DDP ดองแดมุนพลาซ่า
Okay.
แล้วก็จะมีฮุนไดเอาท์เลทด้วย ไปกันต่อ โหใต้ตาวันนี้คือสุดจริง มีหน้าเมื่อกี้ป้าบอกให้ซื้อไอครีม
เดินดูเหมือนกันนะ ไม่ใส่
ใช่ คุ้ม
สวยนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน ชื่อร้านว่าอะไร จอง
พี่จองไง
เจอง
อยู่ร้านพี่จอง
มัน คิริดาอันนี้ ชื่อร้านนี้ เป็นสานฝันมากินเค้กเกาหลี เพราะว่า อยู่ที่ไทยอะไรอะไรก็เค้กเกาหลีเค้กเกาหลี อืม เนื้อแน่น
อืม
คือที่เนี่ย ของหวานเขาจะไม่หวานมาก ตั้งแต่โดนัทวันแรก
อืม
ขนมปังเกลือ ใดๆก็ตาม เขาทำเบเกอรี่ดีจริง เนี้ยมันอยู่ตรงหัวมุม
ฮึงจิน
ฮึง
จีมุน ฮึงจินจีมุน
อิงจีมุนโอเค ร้านนี้มันก็จะเห็นวิว ประตูฮึงอินจีมุนหรือดงเดมุนเกต ชื่อภาษาเกาหลีเนี่ยมันคือประตูแห่งความเมตตากรุณา กาแฟคาเฟ่ที่เนี่ย
Okay.
ถ้าใครเป็นสายกาแฟแบบกาแฟอเมริกาโน่อะ ถ้าเป็นพวกคาเฟ่อะ มันจะ light ๆ ถ้าอยากกินกาแฟแบบว่า
กาแฟกาแฟกาแฟ
กาแฟอะให้แนะนำเป็นกาแฟเขาเรียกว่าอะไรตามร้านที่เป็น อัตโนมัติอะที่มีตู้อะ
ตำร้าน pop-up store
ตามร้าน pop-up อย่างเช่นอะไรขายไปสิพี่ซน
เมกาเมกาคอฟฟี่
เมกาคอฟฟี่ทูช็อตอัพไซอะไรเงี้ย
ปาร์คคอฟฟี่
มันก็จะมี บาร์คอฟฟี่ที่อยู่ตามถนน ถ้าใครเป็นแบบอยากกินกาแฟราคา ถูก แล้วก็เป็นกาแฟจริงๆ ก็ให้ไปแนะนำแบบนั้นถ้าเกิดใครแบบอยากจะกินขนมมีสายคอนเทนต์อะไรเงี้ยอ่ะก็คาเฟ่ได้ แต่กาแฟก็ light ๆหน่อย ตอนนี้จะมากินหมึกดูด ก็คือเห็นร้านแล้ว ร้านอยู่ชั้น2 หายากนิดหนึ่ง แต่ตอนนี้เห็นป้ายโซเอากำลังแปลอยู่
Place thank you มันบอกว่าให้มาอีกที5 โมง
สรุปก็คือไม่ได้กิน เพราะว่าโซเอามาของใหม่อีกทีคือ5 โมง โอเค
สรุปว่ามื้อเที่ยงของเราวันนี้เรากินกันตรงข้ามห้างฮุนไดซิตี้เอาท์เลทเป็นร้านอาหารจานด่วนที่เราต้องสั่งที่ตู้ kiosk นะคะ อาหารก็เป็นพวกคิมบับข้าวผัดกิมจิอะไรง่ายๆแบบนี้อร่อยดีราคาก็กลางๆ
นี่คือเกี๊ยวที่แยก DDT และชายหนุ่มที่ <laughs> อันนี้ไส้อะไร
อันนี้ อ่านว่าอะไร
อันนี้
ก็คืออันนี้
โอเค <laughs> ว้าว โอเค
เผ็ด แป้งอร่อยแนะนำให้กินไส้ธรรมดา
Okay.
หาทำ อันนี้ใครที่กำลังหาซื้อพวกขนมของฝากอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามาแถวดงแดมุนก็แวะมาที่นี่ได้ โอลิฟมาร์ท แต่ไม่รู้ว่ามันถูกหรือว่ามันแพงยังไงนะ แต่รู้สึกว่ามันมีของเยอะดี ก็แวะมาได้ อาตาชิ คเยซาเทจุเซโย
คิดเงินด้วยจ้ะ
<laughs>
เฮ้ยมันออกยี่ห้อไม่ได้
ใช่ มันคือคาพิเลตโตะไง
นี่อ่ะ อันนี้ ดีสุดในเกาหลีแล้ว
สิวะ
คิดว่า อันนี้นะ
<laughs>
สวัสดีครับที่นี่คือคาโป้ คาโป้อะไรวะ
ดงแดมุน
คาโป้ดงแดมุน
อยู่แถวดงแดมุน
คาโป้ดงแดมุนแต่รู้สึกว่ามีคาโป้เดียวปะ ถ้าตามหาเสื้อทีมชาติเกาหลีใต้นะวันนี้วันที่เท่าไหร่
23
23เพิ่งแข่งกันไป21แล้วก็เสื้อใหม่ที่เปิดตัวที่แข่งกับไทยอ่ะ
อืม อืม
ก็มีวางขายนะ
อืม
ปี2024และที่ผมมาตามหาเลยก็คือ กองนับดราก้อน
อืม
สโมสรเกาหลีว่าง่ายๆถ้าเป็นเสื้อเปล่าแบบนี้
อืม
เสื้อเปล่าแบบนี้ก็อยู่ที่ 3,100 บาท
อืม
นี่ก็มี อันซาง SC แทจอนฮานาซิติเซน โฮฮังสตีลเลอร์
อ่า
แล้วก็มีสกรีนให้ด้วยบริการสกรีนให้ด้วย
แล้วก็มีสกรีน อันนี้จัดไปแล้ว
จัดไปแล้วครับเบอร์33
ตอนนี้เราอยู่แถวเมียงดงสถานีเอลจิโร่ฮานากะ ก็ขึ้นมาช้อปปิ้งตึกข้างหลังเมื่อกี้
และแล้วก็มาถึงภารกิจสุดท้ายกับการกินหมึกดูดที่เกาหลี ร้านที่เรามาอยู่ย่านเมียงดง หมึกดูดหรือเรียกภาษาเกาหลีว่าซันนักจี ก็เป็นอีกเมนูยอดฮิตสำหรับนักท่องเที่ยวอย่างเรา
ไอ้สัตว์กลัว นี่คือซันนักจิจานแรกในชีวิตของผมนะครับ แล้วก็มันก็ยังเลื้อยๆอยู่ เขาจะราดมากับน้ำมันงานะครับ รสชาติก็จืดๆงงๆ ไม่ว้าว เคี้ยวให้ละเอียดนะ
ครับผม 3 2 1 ไป
มันก็กรึบอยู่นะ
มันก็กรึบอยู่ แต่ว่ามัน
ส่วนตัวก็รู้สึกว่ามาลองให้รู้แหละ มันก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้น อารมณ์ก็เหมือนเรากินซาซิมิที่มันสดๆ หรือถ้ารอบหน้าไปใครมีร้านแนะนำก็แนะนำมาได้เลยนะจ๊ะ
อันนี้น่าจะดี
ใช่ไหมแต่ทำไมมันเนย
เต้าหู้
ๆลองก้านยัง อันนี้ก้านสับปะรด
อืม อันนี้ขมนะ
ขม
ขมติดลิ้นเลยอะ ส่วนอันนี้
กินไม่ได้
กัดไม่เข้า
เหมือนเคี้ยวให้อะไรมันออกมาแล้วก็เอานี่ทิ้ง
ตอนนี้กำลังกลับโรงแรมไปเอากระเป๋า แล้วเมื่อกี้มีฝรั่งมาถามทางไปสนามบิน แล้วคุณครูเขาก็พยายามจะรอบอกเขา กลัวเขาหลง
หายไปไหนแล้วไม่รู้ สงสัยหลงจริงแล้วอันนี้
เออ เออ นี่คือคนนี้ที่ถาม ก็เป็นฝรั่งที่มาถามทางคนไทยที่เกาหลี
ไปละ
เป็นยังไงคะ Mission Complete
เพื่อนผมว่าเพื่อนเรารอดแล้ว
Mission Complete การช่วยเพื่อนมนุษย์
แต่เราเนี่ย ไม่น่ารอด
<laughs> วันนี้เป็นวันที่หนาวน้อยที่สุดนะคะ 12 องศา ก็เลยจัดไอติมก่อนกลับ ฟิน เมื่อกี้ลงเสื้อไหมเนี่ย เบื่อ
ชาข้าวโพด คือข้าวโพดคั่วที่ไม่แตกและเอามาต้มเป็นชา
<laughs>
รสชาตินั้นเลย
คืออร่อยหรือไม่อร่อยครับ ก็ดี
อร่อยอร่อยก็ดีก็ดี
ตอนนี้เช็คอินเข้าเกตมาแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5 ทุ่ม ก็กลับแล้ว เดี๋ยวจะมาสรุปทริปนี้ให้ฟัง
จบทริปวันนี้ ที่อินชอนแอร์พอร์ต
แต่พอมาจริงๆอ่ะรู้สึกว่าอาหารบางอย่างที่ไทยอร่อยกว่า
เช่น
หรือว่าเราไปร้านไม่ถูก
อย่างเช่น
ก็ไม่รู้นะอย่างเช่นจาจังจาจังก็คือจากึมซองคือที่หนึ่งจากึมซองโกเรียนทาวน์
เออแต่เคยกินแค่ร้านจากึมซองนะแต่จากึมซองในเมืองไทยก็ถือว่าเป็นร้านที่มีราคานะ
อืม อืม
และถ้าสมมุติว่าเป็นร้านอาหารใช่ไหมแล้วมาคนเดียวอ่ะผมว่ามันแย่สำหรับมาคนเดียวนะเพราะว่ามันไม่มี portion สำหรับคนเดียว
ก็อาจจะต้องไปเข้าร้านที่เป็นร้านจานด่วนอะไรเงี้ยอาจจะกินอะไรได้ไม่เยอะสำหรับคนที่แบบอยากลองกินอะไรเยอะๆแล้วเพื่อนไม่ได้มาด้วย
เออร้านจานด่วน แต่มาเกาหลีอะมันต้องกินหมูย่างใช่ไหม
อืม
เออพวกอะไรอะไก่ทอดที่มันเป็นเซตจานเบลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแอบยากนิดนึงสำหรับผมนะผมไม่ใช่คนที่ช้อปปิ้งผมเป็นสายดื่มกินเที่ยว ก็เลยติดเรื่องของงานบริการแล้วก็เครื่องดื่มที่เนี่ยไม่มีความหลากหลาย ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นหรือเมืองไทยผมว่าตอนนี้เมืองไทยอะน้ำหมักมีฟองอะ ในร้านสะดวกซื้อเมืองไทยเยอะกว่าถูกกว่าและอร่อยกว่า
เพราะว่าหลายคนน่ะก็น่าจะเคยมาเกาหลีแล้วแหละหลายคนเลยอ่ะหลายๆคนอันนี้ก็เป็นความคิด
อืม ถ้าชอบดาราเกาหลีมาตามรอยละครที่คุณชอบเออแล้วก็จะมาดูมาช้อปปิ้ง
เห็นส่วนบุคคล ซีรีส์ ก็ happy
happy
ความคิดเห็นส่วนบุคคลจริงๆเพราะส่วนตัวนี่ชอบ
อืม แต่ที่ดีที่สุด ในครั้งนี้เลยนะ
จุนแดเหรอ
ร้านกาแฟ pop-up 2,000 วอนก็ประมาณ40นิดๆ40นิดๆคุณได้แบบกาแฟแบบชงดีๆเลยอ่ะเอออันเนี้ยชอบ
แนะนำร้านพี่ซน
ร้านพี่สองซนฮึงมิน เมกาคอฟฟี่
เมกาคอฟฟี่โอเค
แล้วก็เจอกันทริปหน้า
เห็นนะบาย